แดดคักแดดแน่ครับพี่น้อง มื้อนี้ ไอ้หมอแคนพาเฮ็ดหยังมื้อนี้ โอ้ย แตก เฮ็ดหยังครับ
ฮะ
เฮ็ดหยังนี่
ติดตั้งป้ายได้ใกล้มืองานแล้ว
ใกล้มืองานแล้ว ครับผม เออ
ฮ้อนก็อด
ติดตั้งป้ายครับพี่น้อง กำลังเฮ็ดฐาน เฮ็ดเขาเอิ้นหยังอะ เฮ็ดโครงป้ายครับผม เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปฝังครับ พากันต่ออยู่ เฮ้ย แดดคักเลยเนี่ย เอา โอ้ การระยะถือตัวนี้
เรียบร้อยครับ
แล้ว
เขาจะติดนี่ เขาจะมาติดด้วยพี่น้อง มันฮ้อนอยู่
เออ
เอาห่มซะก่อน
เอาห่มก่อน แล้วสองอันครับ สองป้ายใหญ่ สองป้ายใหญ่ก็แล้วครับผม ก็อยู่ในรถอีก อันนั้นป้ายบอกทาง ป้ายบอกทางเด้อพี่น้อง ให้พี่น้อง เพื่อพี่น้องบ่ฮู้ทางไปบ้านงานนะครับผม ก็จะติดไว้ในละแวกหมู่บ้านเนี่ยนะครับผม ชี้ทางไปบ้านงานว่าซั่นเถาะ <sighs> ฮ้อน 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 ฮ้อน
แดด แดด แต่ว่าบัดนี้สิฝนเด้บัดนี้
แม่นบ่ เออ มืดๆ มาแน่อยู่ กำลังก่อตัวเนาะ นี่ก็ได้ แล้วนี่ก็จะเป็นเฮ็ดป้ายนี่ทันบ่เนาะ มื้อแลงสิไปซานเราตุยเคสเด้อครับผม มื้อแลงก็เดินทาง อยู่ไสบุนี่ บ่แม่นอยู่ในร้อยเอ็ดนี่มั้งครับ มงคลสตูดิโอ คิดว่าผม <laughs> นี่ก็ อันนี้ก็เฮ็ดป้ายไปก่อนนะครับผม แล้วทันก็แลงๆ ก็สิน่าจะพอดีครับ โอ้ย แดด แดด แล้วโค้งแล้วครับผม เหลือแต่เอาป้ายมาติดบาดนี้ เดี๋ยวแดดบดก่อน เอาห่มจะเข้าครับพี่น้อง
โอ้ ไปฝัง เอาหมูแดงฝังครับ
มือแรกไปงาน
อย่างน้อยที่ไปฝัง ฝังไงบ่น่ะ
บ้านแบบนี้เนี่ย
จังหวัดนี้แล้วพ่อ
ครับ
ไม่ได้ ออกไปฟังรถไปยังครับ
ฮะฝังเลยก่อน
ออกไปฟังรถไปยังครับ
เนี่ยก่อน
เอาออกไปฟังรถไปยังอัน
ได้น้ำมะพร้าวครับผม
เอาไปฝังเลย
ไป
ปัจจกรเป็นซื้อน้ำมะพร้าวมา แก้ร้อนครับ
มันห่อนนี่เดี๋ยวข้างนอก
โอ้ย ผมมาแล้วก็มีแห้งเนาะแบบลมพัดเย็นสวย
นี่ยังก่อน
ๆฮะ
มันฝนตกยังไงอย่างเงี้ย ไปฝังไม่ไปนาวัดสิ ไปฝังใคร
เอาแป้งไหนครับ
ไอ้รถเลยน่ะกลัวแล้วเพราะว่าทำรามไปตีเจ้า เปิดท้ายรถเราควงเลย
ผมอยากรู้คือกันว่าจะเอาแป้งไหนนี่
มาจุ่มไปมาจุ่มให้ไหม โอ้ไปยาก
นั่นแหละพ่อ
ตายมึงแล้ว
อยู่วัดเดียวไม่ไปไหน
แน่นจีสุดเนี่ยพอฝังหลักจะเกินตีตะโก้งตัวนี้ไปเนี่ยทำให้กูดูว่า
<laughs> บ่รู้แล้ว
มันใหญ่ไปหรือพวกมันจะมึงนะเอาก่อน
รู้นะครับตามคำสั่งดี
เอาขึ้นเอา
ความจริงมันเฮาไปตีอยู่วัดกับบ่เป็นหยังกันเนาะพ่อ
บ่เฮาตีกรอบเนี่ย
บ่แล้วมันได้ตีแล้วก็สิเอาแป้งไหนนี่เนาะ
มันหลักกูไปฝังเอาเลย เอาไปได้อยู่แล้วขึ้นเครื่องรถได้เหรอจับตัวกัน
ครับ
อันเดียว
<laughs>
เอา
เอาสิบ่
ไม่ซ้ำแต่นั่นเป็นแม็กเนี่ย บ่มันจะเบี้ยเอาไปดอกที่ค่อยไป
จับได้อยู่ไอ้นี่
อ๋อ
เขาไม่ได้
ยืนอยู่มองหันไหม
นี่เนาะ
แม่นยืนอยู่มองหันจับไปเลยน่ะ
จังสิ
แม่น
แล้วยื่น จับไป เดี๋ยวตัดขาครับผมแล้วก็จะเอาขึ้นรถ เรียบร้อยครับผมบัดนี้ ขนโครงป้ายขึ้น เข้าไปครับผมของเตรียมไปติดตั้งครับไปจั่งซี้ล่ะ <laughs> บ่ไกลปานใดพี่น้องค่อยๆไป นั่งทับไป เอ้า มันบ่ค่อยไกล
เดี๋ยวจะฟัง
หึขึ้นจั่งซี้บ่อ้าย
ขึ้นตั้งไหน
เวลาคือหน้านาละ
เอ้าบ่มานั่งนำกันบ่ <laughs> อึ๊บ รอดบ่นี่
รอด
ฮะ
ต้องรอด
โอ้ย
ไปเลยไปเลยค่อยไปเด้อ
รถข้างหน้าก็จะเป็นหัวขวนแล้ว
ค่อยไปเด้อ ไม่พังหำ
บอกเพิ่นเนี่ย
เบาๆเด้อครับเบาๆเด้อ
เฮ้ย
ผ่านอยู่ผ่านอยู่เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย ผ่านอยู่ โอ้โหพี่น้องเอ้ย
โอ้มันจะไปได้บ่ล่ะรถข้างหน้า
สิบ่โขรถเพิ่นบ่
อ้า เอิ้น เอาหมาก็เห่าบัดนี้
คือบ่ขึ้นตรงวะ
ถูกรถเพิ่นนี่บ่หวิดบัดนี้บ่หวิดดอก
ฮะ บ่
บ่หวิดดอก ชีวิตจั่งใด
มันชีวิตบ่ไหนนี่
เอ้า
ออกเด้อคันทางหน้าครับบ่อยากรถมุน
โอ้ไคแน่ครับเพิ่นถอยให้อยู่ เลาออกให้อยู่ โอ้ย เพิ่นก็ดีเนาะ <laughs> ขี่มาฮอดเพิ่นก็จอดเพิ่นก็เอาออกให้
ไม่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
เอาละครับพี่น้อง <laughs> ฮอดแล้ว ได้เสยแล้วเนาะ
บ่ได้จังไดเนาะ
<laughs>
แม่จะได้เนาะเอามัดใส่แขนนั่นรถเนาะแม็กเนาะนี่
เออ
ปล่อยลงมาที่นี่รถอะ
มัดแขนไว้เอาไปออกบ่ครับเอาไม้ทิ่มซะ
บ่
<laughs> แขนไว้นี่นี่แล้วก็แล้วเนาะเออ อืม
นี่มานี่
ครับ
ได้บ่หรือว่าขาหนึงเขาเอาลงนี่กับ เสียงไปนั่นเนาะ ฮะได้อยู่ขาหนึง
พี่น้องก็ได้เห็นจั่งซี้เนาะ หาตำแหน่งติดตั้งป้ายครับผม หาหยัง พุ่น พุ่นอยู่ทางพุ่น เอาตัวคือบ่หมุนไปทางนี้ ครับพี่น้องเอาป้ายลงก่อนบัดนี้ขุดหลุม
ไปลง
<laughs> ห้อง
เอาละเอาละ
ครับ
เอาไปออกมา ได้หรือยัง
ได้
ฮอดแล้วพี่น้องบัดนี้กำลังหาหม่องเจาะตอกหลักมันขุดบ่ได้ครับมันติดกับปูน เดี๋ยวรอลวดกัน
เลิกเติมนี้เลย โอ้ เรียบร้อยบัดนี้ครับผม มัดแล้ว เหลือลวดมามัดครับ ลวดมามัดไว้ มัดใส่เสานี่แล้ว แล้วก็ยึดข้างหลัง
ปูใหญ่เขาบ่ได้มา
แล้วก็ยึดหนีครับพี่น้อง นี่ สิอยู่อยู่ดอกเนาะ
เอิ้นหา
ฮะอิหยังเกาะ
แผนกติดตั้งป้ายเขาก็มี
ผู้ใดมีการมีงานมาดิ
บ่แม่นว่าแต่
บริเวณว่าสิจ้างแต่หมอลำบ่
แม่นบ่แม่นจะเป่าแคนบ่แม่นจะหมอลำเด้อพี่น้อง
รับงานติดตั้งป้าย
ติดตั้งป้ายก็ติดตั้งครับลูกหลานผู้ใดบวชติดตั้งครับ
ไปหาเสียงผู้ใดอยากสสก็รับ
รับไปหาเสียงก็รับเป็นบ่ครับ
รับเหมา
อ๋อรับเหมาเอาแบบว่าล่ำลองเปิดเป็นนำทางก็เฮ็ดได้
น้ำก็ได้ติดป้ายให้น้ำก็ได้
ติดป้ายให้นำกับพ่อ โอ้ครบวงการละ ครับผมจุดที่สองครับหน้าวัดพี่น้อง นี่ทางเขาวัด สาแคนเจริญศรี ลังยึดครับ นี่ ยึดจริงๆ
บันไดมาฟังนี่
ครับพึ่ง
อันนั้นไปก่อน
นี่ครับผมเฮ็ดงานแล้วก็สิถ่ายรูปส่งหัวหน้า นะเรียบร้อยถ่ายรูปส่งหัวหน้าแล้วเรียบร้อย
อยู่ดอกมาบ่อนบันไดบันไดบันได
เอาอยู่ นี่แหละครับพี่น้องอยู่หน้าวัดครับผมมองวัดนี่นะเนาะบุญบวช
แม่นครับวัดสาแคนครับ
ครับผมวัน หัวหน้าครับวัดวันหัวหน้า ก็ นั่นไม่ไงแล้วมาอ่านเบิ่งแล้ว ติดแล้วว่า
เห็นหุงบ่ยาย เห็นหุงบ่ท่านดอก
เนี่ยบ่เห็นยางมาอ่านเบิ่ง
เจ้าอยู่บ้านนี้อยู่ดอกบ่ยากดอก
ไปครับเหลืออีกไปมัดอันเก่า มัดลวดอันเก่านะครับ
การธรรมดาเด้อพี่น้อง บ้านมันแดด คันว่าแดดนี่สิใครอยู่ครับ ครับผมที่เสียงการที่เสียงที่ไหนอยู่ครับ แดด
มันมาล้างรถเกี่ยวทางมัน เร็วเร็วนะเขานะนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวแล้ว
อยู่ดิ ถ้าโดนเนี่ย
ฮะ
มาล้าง แล้วอีกป้ายหนึ่งป้ายใหญ่นะ
ไปมองนะครับไปที่ถนนใหญ่นะครับ แล้วมันลวดครับผมอันนี้มัดฟางไว้ ลวดพ่อนี่มา
มาตั้งไว้ว่ามันไปแล้ว
มันไปแล้วบอก ว่ายังอยู่ นี่ ทางเขาวัดครับพี่น้อง พี่น้องไม่เห็นกันจะเห็นนี่แหละก่อน เห็น มันเห็นป้ายนี้เลี้ยวเลยเด้อครับโอ้ เออ
อันนั้นก็ขึ้นไปซื่อ
เอามึง ไอ้ เอาเจอกัน
ถ่ายแล้วมันบ่นี่
ไปแล้ว ก็เพื่อสองรอบ
ต้องปีนขึ้นไปป่ะน่ะ
นี่นะ มัดคอกลาง มัดปลายอยู่
แต่แห้งๆครับเพื่อช่วงนี้พายุ ช่วงนี้พายุยังมีฝนโอ้ก็จะชุ่มครับโพด
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เดี๋ยวมือ ใกล้ๆมือจังเทียนติดป้ายบอกทางพี่น้องคนลางคนเพิ่นมาเพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่ฮู้จักแต่ป้ายนี่ก็ว่า ไปไหนพุ่น
อย่างนี้ลงก่อนครับพี่น้อง ไปหน่อย
เกือบสอง
อุ้ย
บ้องดึง ลวดแห่งสิเบิดแล้วเด้อ
พี่น้อง เดี๋ยวก็เนาะ แล้วล่ะครับบาดนี้ โทรศัพท์ฮ้อนจนว่า อัน วิดีโอตัด พี่น้อง มันฮ้อนหลาย โทรศัพท์ก็ฮ้อนบาดนี้ ถ่ายวิดีโอไปก็ตัดมันตัดเอง นี่นะครับพี่น้องขี่ผ่านไปผ่านมานี่ทางเข้าอำเภอจตุนะครับผมอำเภอจตุรพักษ์พิมานเพิ่น ฝั่งนี้สิมาแต่ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับผมเส้นนี้ จากแยกจตุมานี่ ครับ พี่น้องขี่ผ่านไปก็จะ เห็นป้ายนี้นะครับผม พอกันครับผม 11 2 มิถุนายน เหลือป้ายหน่อยเพราะในติดครับ เหลือป้ายหน่อยเพราะในติดเพราะว่า มันจะเสียหายนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆฮอดมื้อก่อนก็บ่ค่อยมีเวลานำครับ มื้อแลงก็จะไปตุ้ยเคสครับผม ถ้าพี่น้องสิตามไปเด้อครับผม เขามีกลุ่มปิดด้วยครับผม ตุ้ยเคสมื้อแลงครับผม ทีมงานซานเล้ารับเชิญครับผม โอเคครับ สวัสดี สิไปพักผ่อนก่อน <laughs> พักผ่อนก่อนครับผม ลุยมื้อแลงต่อครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายเนี่ย อ้าย อ้ายครับ <laughs> บ๊ายบายเนี่ย ปิดคลิปแล้วนี่
ปิดคลิปพี่น้อง
เออ
อันนี้ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อย แต่ว่ามาได้แล้ว มื้อนั้นก็สิติดป้ายชี้ทางให้พี่น้องเข้าไปฮอดบ้านนะครับ เข้าไปบ้านอยู่เลิกอยู่เด้พี่น้อง อย่าบ่เลิกเด้ครับ ผู้ลางคนหลงเลยเด้ แต่ผมยังหลงเลย ผมมาดูๆ นี่สิได้ติดไปแต่พี้ล่ะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็ใกล้ๆ มื้อครับพี่น้อง อาจจะจังสิมาติดเข้าไปนะครับผม เอาละครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้อง กดซับสไครบ์
ครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับพี่น้อง